ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกับ อี พี สองนะคะสำหรับ คอเสื้อตัวนี้นะคะก็อย่างที่เมย์อธิบายคราวที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการแบ่งคอเสื้อกันนะคะ ว่าส่วนไหนเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็ตรงกลางนะคะเป็นแขนเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ จะเห็นที่เมย์ทำ มาร์กไว้นะคะนี่นะคะ เราจะเริ่มจาก จุดนี้นะคะจุดที่แรกเลยนะคะ ก็คือจุดสิ้นสุดของเราเมื่อคลิปที่แล้วนะคะก็คือตรงนี้ เราจะเริ่มจากตรงนี้เป็นจุดจุดแรกนะคะแล้วเราจะนับ ดอกนะคะไม่ว่าใครจะได้เท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวลองคำนวณตามเมย์ดูนะคะ อันนี้เมย์ยกตัวอย่างให้ฟังนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะของเมย์มียี่สิบเอ็ดดอกนะคะอันนี้สมมติว่าเป็นรอบคอของเรานะคะ ทั้งหมด ยี่สิบนะคะยี่สิบเอ็ดกลีบนะ ทีนี้ตรงนี้นะคะเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ดูนะ นี่นะคะเราจะทำไว้นะคะเป็น ก็คือใช้ไม้บรรทัดนะคะ mark mark นะคะ ก็คือหนึ่ง สองนะคะบนล่างแล้วก็ตรงกลาง สาม สี่นะคะก็จะดูนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นลักษณะนี้นะคะ ไม่ว่ากลีบดอกนี้นี้จะได้เท่าไหร่นะคะเราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะเรามาดูนะ อันนี้เมย์กำหนดให้เป็นชิ้นหน้านะคะ อันนี้ชิ้นหลังนะคะ อันนี้แขนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แขนเหมือนกัน นี่นะคะกำหนดเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้ตรงนี้ก็คือตัวที่เราจะ mark นะคะ ที่เราที่เมย์ทำ mark ไว้นะคะ ทีนี้ชิ้นหน้าของเมย์มียี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะ เราเราจะแบ่งนะคะโดยปกติแล้วตรงนี้เมย์จะใช้สี่ นะคะแขนเมย์จะใช้สี่ สี่ดอกนะคะก็จะเท่ากับ แปดนะคะคูณสี่ คูณสองนะคะ เท่ากับแปดดอกแล้วนะคะ จะเหลือเท่าไหร่คะตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ที่สิบสามดอกใช่ไหมคะ พอเหลือสิบสามดอกแล้วนะคะเมย์ก็ใส่ชิ้นหน้าไปที่ หกดอกชิ้นหลังไปที่เจ็ดดอก นึกออกไหมคะแต่ถ้าของใครมากกว่านี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าของใครมีเยอะกว่าก็เฉลี่ยแขนก่อน นะคะแขนจะเริ่มจากสี่ตั้งแต่แขนต้องเท่ากันเท่านั้นนะคะหน้าหลังไม่เท่ากันได้แต่หน้าควรจะน้อยกว่าหลังนะคะหรือเท่ากันนะคะ เราก็จะได้แขนนะคะ เท่ากับ สี่ คูณ สอง เท่ากับ แปด นะคะ ส่วนชิ้นหน้านะคะ หน้าเท่ากับ หก ดอก อ่ะ หก หก กลีบนะคะ แล้วก็หลัง เท่ากับ เจ็ด จะรวมทั้งหมดนี้นะคะ เป็น ยี่สิบเอ็ด ก็คือรอบคอของเรานี้ ตรงนี้นะคะ ก็คือที่เมย์อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพราะเผื่อใครดูไม่ทันนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าจอพักไว้ให้แบบนี้นะคะ เรามาดูต่อกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็รอบคอจะเป็น ยี่สิบเอ็ด ชิ้นอย่างที่อธิบายไว้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะ รอบคอมีจำนวนกลีบมากกว่าของเมย์นะคะ เราก็แบ่งตามสัดส่วนนะคะ ก็คือให้เน้นแขนก่อนนะคะ แขนถ้าเป็นแขนด้านละห้าก็ต้องด้านละห้าเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเป็นแบ่งหน้ากับหลังเพื่อจะให้สอดคล้องกัน ก็ลองไปคำนวณดูนะ เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะถักไม่เท่ากับที่เมย์ถักนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ก็ลองคำนวณ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าใครที่ถักมีกลีบมากกว่าที่เมย์ถักไว้นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ สมมติยกตัวอย่างว่าได้ ยี่สิบสอง กลีบนะคะ เราก็แบ่งเป็นชิ้นหน้าเจ็ดกลีบ ชิ้นหลังเจ็ดกลีบเท่ากันก็ได้นะคะ ก็ไม่ผิดนะคะ ส่วนแขนสองข้างนะคะ แขนซ้ายและแขนขวา เราก็เราก็วางในแบบที่เหมาะสม ซึ่งแขนทั้งสองข้างจะต้องน้อยกว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองคำนวณกันดูนะคะว่าควรจะใช้เท่าไหร่ในการวางดอกของเรานะ ก็อยากจะอธิบายเพิ่มว่าเราสามารถคำนวณได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังหรือว่าชิ้นแขนเสื้อนะคะ เราจะเพิ่มจะลดก็ได้นะคะ จะเพิ่มเป็นชิ้นหน้าเป็นเจ็ดดอก ชิ้นหลังเป็นชิ้นหน้าเป็นเจ็ดเป็นแปดอย่างเงี้ย แล้วชิ้นหลังเป็นแปดเป็นเก้าก็ได้นะคะ ตามความเหมาะสมของขนาดของเราเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนคำนวณได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการ
เราก็ที่เมย์เริ่มอธิบายตั้งแต่แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะกำหนดให้นะคะ เราจะหาจุดที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือชิ้นหน้าอยู่ หันวางชิ้นหน้านะคะ เราจะวางชิ้นหน้าแบบนี้ โดยจุดที่เราคือเมย์ถนัดถักขวาไปซ้ายใช่ไหมคะ เมย์จะเริ่มจากจุดนี้ใช่ไหม เมย์ก็จะบังคับให้ตรงนี้นะคะ เป็นตัวแบ่ง เป็นตัวแบ่งระหว่างชิ้นหน้ากับ นี่นะคะ อันนี้คือตัวแยกชิ้นหน้า อันนี้คือแขนเสื้อด้านขวาของเรานะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นชิ้นหน้าทั้งหมดเลย ทีนี้เราจะมาดูแขนเสื้อก่อน หน้าที่บอกว่าแขนเสื้อนะคะ ด้านขวานะ เราจะดูนะ ก็คือแขนเสื้อขวาเราจะมีสี่ สี่ดอก สี่กลีบใช่ไหมคะ เราก็จะนับมานะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ เราก็จะทำมาร์กไว้ อันนี้คือแขนเสื้อนะคะ ถ้าเราพับครึ่งเขาก็จะเป็นแบบลักษณะนี้ นี่เห็นไหมคะ นี่คือแขนเสื้อ ที่เราจะต้องเว้นไว้นะคะ อันนี้ก็คือ อ่า ชิ้นหลัง อันนี้คือแขนเสื้อหลัง แขนเสื้อหน้า และนี่คือชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวจะงงนะ มานะคะ ตรงนี้เราแบ่งเป็นด้านขวาแล้ว อ่า เป็นตัวแบ่งแล้วใช่ไหมคะ แขนเสื้อด้านขวาแล้วก็ชิ้นหน้า ชิ้นหน้านะคะ แม่กำหนดให้ชิ้นหน้ามี เอ่อ มีหกนะคะ หก หกกลีบ ถ้าของใครเจ็ดก็คือนับเจ็ดนะคะ ของใครแปดก็นับแปด หรือถ้าของใครตัวเล็กกว่าของเมย์จะแค่ห้าก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ที่คำนวณออกมาเลยนะ คือเราแบ่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วแบ่งเป็นสี่ส่วนอย่างของเมย์แบ่งนี้นะคะ เรามาดูต่อนะ ทีนี้เราจะมานับนะคะ อันนี้หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้นะคะ เราก็มาร์กไว้ตรง ตรงขอบเขาแบบนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นหน้ากับแขนเสื้อนะคะ ด้านซ้าย แขนเสื้อด้านซ้ายพอเราได้แล้ว เราก็จะมานับต่อมา แขนเสื้อด้านซ้ายก็สี่เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าใครแขนใหญ่กว่าของเมย์ก็เป็นห้าได้นะคะ แต่อย่าลืมว่าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังต้อง ต้อง match ต้อง balance กันนะคะ ทีนี้พอเราได้แขนเสื้อแล้วนะคะ เราพับครึ่งได้เลย เรามาพับครึ่งได้เลยนะคะ เรากำหนดแขนเสื้อได้แล้วเราก็มาพับครึ่ง โดยปกติแล้วนะคะ ไม่ผิดนะคะที่ว่าชิ้นหลังจะใหญ่กว่าชิ้นหน้า หรือถ้าใครหน้าอกใหญ่กว่านะคะ ถ้าใครหน้าอกใหญ่กว่า เหมือนแบบมีหน้าอกบึ้มๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเอาชิ้นหน้านะคะ ให้มากกว่าชิ้นหลังได้นะคะ ก็คือกลับกันได้นะ แบบนี้นะ ถ้าใครใครใครอกบึ้มๆนะคะ ใครอกใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือข้างหลังเล็กข้างหน้าใหญ่ก็ได้นะคะ ทำได้เหมือนกัน แต่อันนี้เมย์กำหนดให้ข้างหน้าเล็กกว่าข้างหลังนะคะ โดยปกติแล้วเสื้อเราข้างหลังก็จะต้องใหญ่กว่า เพราะว่าเวลาเรางอตัวอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ตึงไม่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 ตึงกับหลังเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็โดยปกติแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ คลิปนี้เมย์อธิบายไว้สั้นๆนะคะ เป็นวิธีการแบ่งคอเสื้อซึ่งสามารถใช้ได้กับ ทุกลายทุกดอกเลยนะคะ ที่ขึ้นแบบนี้นะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ สามารถนำปรับไปใช้ได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเนี่ยนะคะ คลิปหน้าของเมย์ก็จะ ถักนะคะ ถักช่วงชิ้นหน้าจนถึงรักแร้นะคะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการคำนวณรักแร้ยังไง อย่าลืมดูคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ อยากให้มี เร็วๆ ก็เลยทำมาให้ดูก่อนนะคะ เฉพาะการแบ่งคอนะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณด้วยนะคะ แต่ถ้าใครมีคำแนะนำอื่นที่ดีกว่าก็เม้นมาบอกบ้างนะคะ เพราะว่าจะได้เปิดหูเปิดตาเมย์ด้วยนะคะ ถ้าไง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe